ดวงความรักเดือนสิงหาคมปี 2564 ของชาวลัคนาราศีกันย์ คนโสดสนิท มีคนมาจีบเยอะ แต่คุณยังไม่ค่อยถูกใจ คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ จบแต่ไม่สนิท เขากลับมาง้อแล้วคุณก็ใจอ่อน สำหรับคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขาเหลวไหลไปหน่อยนะคะ แต่พอคุณเอาจริง พอคุณบอกว่าไม่เอาแล้วนะ ไม่ทนแล้วนะ เขาก็กลับมาทำตัวดีขึ้นค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดสามารถทักไลน์มาถามกันได้นะคะ ลิงก์ของไลน์แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้อิงที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าอันที่จริงก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้ง2คลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้จะแบ่งความรักเป็นทั้งหมด 3 สถานะนะคะ 1 ก็คือคนโสดสนิท 2 คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และ 3 ก็คือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ย คุณจะแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้ หรือจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ ชาวกันคะดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระพุธ ดาวความรักก็คือดาวพระพฤหัสค่ะ ดาวประจำตัวของคุณเดือนนี้เดินเร็วไปหน่อยนะคะ ย้าย 3 ภพเรือนในเดือนเดียวเลยในช่วงแรกๆนะคะ ต้นเดือน 1-5 สิงหาคมก็สถิตอยู่ที่ราศีกรกฎภพเรือนนี้นะคะ เป็นภพเรือนลาภะภพเรือนแห่งความมีเสน่ห์ แต่พอวันที่ 6 สิงหาย้ายเข้ามาอยู่ในราศีสิงห์ อันนี้ไม่ค่อยดีและเป็นภพเรือนวินาศค่ะ แล้วก็พอในช่วงปลายเดือนประมาณ 23 สิงหา ก็ย้ายมาเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพเรือนตัวเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่ดาวย้ายแบบนี้นะคะ ย้ายเร็วผิดปกติแบบนี้เขาเรียกว่าเดินวิกลคตินะ เดินวิกลคติในแง่ที่เดินเร็วจนเกินไป คุณอาจจะมีความหงุดหงิดใจร้อนหุนหันพลันแล่นตัดสินใจอะไรบางทีไม่ได้ทันคิดให้ทันท่วงที บางทีเนี่ยตัดสินใจไปพูดออกไปโพร่งออกไปแต่ใจเนี่ยไม่ได้คิดแบบนั้นก็มีนะคะ ดังนั้นจึงมีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะมีปัญหากับคนรักจนกระทั่งคุณเหมือนจะเด็ดขาดใช้คำว่าเหมือนจะด้วยนะ <laughs> เหมือนจะเด็ดขาดว่าไม่เอาแล้วไม่ทนแล้วจะไปแล้วนะคะ ถามว่าทำไมคุณจะต้องมีปัญหากับคนรัก เพราะว่าดาวคนรักคุณอยู่ในภพอริอยู่ตรงนี้มานานแล้วด้วยนะคะ อยู่มาหลายเดือนแล้ว แล้วยังอยู่ต่อไป ดังนั้นเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่ความรักของคุณมันก็จะระหองระแหงนะคะ มันจะมีช่วงพักบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่บางทีมันก็จะมีอารมณ์คุกรุ่นกลับเข้ามาใหม่ค่ะ ทีนี้ดาวความรักอยู่ตรงนี้อยู่ในเรือนที่เสียหายไม่พอยังเดินถอยหลังอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เราเดินเร็วผิดปกติ คนรักเดินถอยหลัง ดังนั้นมันไม่ on the same page คือมันไปกันคนละ คือก้าวกันคนละจังหวะ ทำให้มันไปด้วยกันไม่ค่อยได้ มีปัญหา มีเหตุที่จะต้องขัดแย้งกันนะคะ มีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โต แต่ถามว่าทะเลาะเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นโอ้โหด่าทอกันรุนแรงนะ แต่มันเป็นความมาคุมาคุอยู่ลึกๆ แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าความอดทนมันใกล้จะถึงที่สิ้นสุด เราอาจจะไม่อยากอดทนแล้วนะคะ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 5วันที่ 6 กรกฎาคมไปจนถึง 22 กรกฎาคมช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาเปราะบางมากๆที่เราจะไม่ค่อยทนอะไรได้ แต่ก็ยังดีที่มีตัวช่วยคือดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่เป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวตัวตนของคุณนะคะ และดาวพระศุกร์ก็มาจากภพเรือนที่ดีด้วย มาจากภพเรือนกระดุมพระแล้วก็สุภะ กระดุมพระคือการเงิน สุภะคือความเจริญรุ่งเรืองนะคะ คือความสุข ดังนั้นเนี่ยการที่มีดาวพระศุกร์มากุมตัว มันทำให้คุณเนี่ยยังมีเสน่ห์มากต่อคนรักนะคะ แล้วพอคุณมีเสน่ห์กับคนรัก1นะ 2 ดาวคนรักเนี่ยเขาเดินถอยหลัง ดังนั้นการที่เขาเดินถอยหลังเนี่ยเขาไปไหนไกลไม่ได้หรอก เขาก็จะวนๆๆๆอยู่กับคุณนี่แหละ จึงทำให้คุณก็ยังพัวพันอยู่กับเขาอยู่ พอคุณรู้สึกว่าจะเอาจริงและจะไม่เอาไม่ยอมไม่ทนแล้วกับนิสัยอะไรบางอย่าง หรือกับการกระทำอะไรบางอย่างนะคะ หรือบางทีเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรแต่มันอาจจะเป็นปัญหาด้วยเรื่องของสถานการณ์ที่ทั้งคู่ต้องผจญกันอยู่ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะ ผจญกับปัญหานี้กับเขาต่อไปแล้ว อยากหยุดความสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ไม่ได้ว่ายอมง่ายๆ เขาก็จะวนกลับมาทำดี เพราะว่าเขาเดินถอยหลัง เขายังไงเขาก็ยังต้องวนอยู่กับคนเดิมๆอยู่กับคุณนี่แหละ ยังไม่สามารถที่จะมุ่งหน้า move on อะไรจากคุณไปได้ ดังนั้นเพื่อที่จะรักษาคุณไว้ แล้วคุณก็ยังมีเสน่ห์ต่อเขามาก ด้วยการที่มีดาวคู่มหาเสน่ห์นะคะ มากุมกันเนี่ย ก็เลยทำให้เขาก็จะกลับมาทำดีขึ้น โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนที่ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยย้ายเข้ามาเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพเรือนตัวเอง อันเนี้ยจะดีนะคะ คือออกจากภพวินาศและออกจากภพเรือนที่เสียและ1อันนี้ดี1จุดนะ 2 คือดาวคู่มหาเสน่ห์เนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ยก็ยังกุมอยู่ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ยังมีเสน่ห์ต่อคนรักนะคะ แล้วก็มีความใจเย็นขึ้นด้วย เพราะว่าพอดาวตัวตนมันออกจากภพเรือนวินาศวินาศมันคือความหงุดหงิดจุกจิกอึดอัดอยากจะออกไปจากตรงนี้มันรู้สึกมันอยู่ไม่ได้แล้ว ทั้งๆที่จริงๆในสถานการณ์อาจจะเหมือนเดิมก็ได้นะ แต่ทำไมมันรู้สึกมันอยู่ไม่ได้แล้ว อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณลองมองดีๆ ใช้สติไตร่ตรองดีๆ สิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยเหมือนเดิมเด๊ะเลย แต่ว่าใจของเรามันเริ่มไม่อยากจะทนแล้วอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอ ดาวมันเคลื่อนในช่วงปลายปลายเดือนอ้าวรู้สึกเอ๊ะเราเป็นอะไรไปตอนนั้นเหมือนอะไรเข้ามาเหมือนมีเดวิลหรือตัวอะไรเข้ามาแทรกเราทำให้เราทนไม่ได้เอ๊ะแต่เราก็เคยทนมาได้ตั้งนานนี่หว่านี่หน่าอะไรเงี้ยตอนนี้ทนได้อีกแล้วนะคะดังนั้นเขากลับมาทำดีเราก็ใจอ่อนอีกโดยเฉพาะในช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยก็ดูว่าจะมีความ smooth มากขึ้นนะคะมีการพยายามปรับตัวเข้าหากันให้ดีมากยิ่งขึ้นแต่มันก็ต้องบอกก่อนเพราะว่าดาวความรักนะคะคุณยังอยู่ในภพเรือนที่เสียไปอีกยาวๆเลยไปจนตลอดทั้งปีนี้จะมีช่วงเวลาที่เดินถอยหลังมาอยู่ในภพเรือนที่ดีอยู่แค่เดือนเดียวคือเดือนตุลาคมอันนี้พูดล่วงหน้าไปคร่าวๆเพราะว่าบางคนก็ เขียนว่าแล้วเมื่อไหร่จะดีบางทีคอมเมนต์มาถามนะคะก็มันก็อยู่พื้นดวงหลักของคุณด้วยนะถ้าพื้นดวงหลักของคุณความรักมันไม่ได้เสียนะคะมันก็แค่จุกจิกจุกจิกเล็กน้อยแต่ถ้าพื้นดวงหลักความรักของคุณเสียดาวจรก็เสียอีกมันก็จะรู้สึกเยอะแล้วยังต้องอดทนไปภาพรวมๆแล้วก็คงต้องอดทนไปตลอดทั้งปีนี้จนกว่าดาวความรักจะย้ายจริงๆจังๆอีกทีในช่วงเมษาปีหน้านะคะยังไงสามารถดู ดวงประจำเดือนไปแล้วเดี๋ยวพอในช่วงเนี้ยจะมี เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะมีเรื่องของดวงความรักในช่วงปีหน้านะคะมาให้นะคุณอาจจะไปรอดูตรงนั้นคุณอาจจะได้รู้สึกว่ามันมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นเพราะปีหน้าเนี่ยมันจะต้องดีขึ้นกว่าปีนี้นะคะอ่ะนี่คือเรื่องที่คุณจะต้องอดทนไปสิ่งที่คุณจะต้องเจอในช่วงสิงหาคมปี64นี้เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงไพ่บ้างนะคะเมื่อกี้เป็นดวงดาวค่ะไพ่ก็จะแยกเป็นสถานะชัดเจนเลยสำหรับคนโสดสนิทนะคะคือการที่ดาวความรักอยู่ในภพเรือนที่เสียแล้วเดินถอยหลังและการที่ดาวตัวตนของคุณนั้นอยู่ใน ย้ายภพเรือนแต่3ภพเรือนเนี่ยจะบอกว่าคนโสดสนิทจะได้มีคู่มีคนรักเนี่ยคิดว่าคงยากแต่คุณมีเสน่ห์อย่างที่อธิบายไปว่าดาวคู่มหาเสน่ห์เนี่ยเขากุมตัวกันเขากุมกันอยู่นะคะดังนั้นทำให้มีคนมาจีบเยอะแยะมากมายเลยนะคะบางทีก็เข้ามาแบบเพื่อนบางทีก็เป็นคนไกลการที่ดาวประจำตัวคุณไปอยู่ในภพวินาศบางทีก็ได้เจอกับคนไกลเพราะวินาศบางทีก็แปลว่าความห่างไกลหรือแปลว่าการเดินทางอาจจะเจอจากการเดินทางแต่ปัญหาคือคุณยังเฉยๆอยู่เลยอ่ะคุณยังไม่ค่อยถูกอกถูกใจเท่าไหร่นะคะการที่ดาวความรักอยู่ภพอริบางทีมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีมาตรฐานสูงแล้วไอ้คนที่เข้ามาเนี้ยมันไม่เป๊ะตามมาตรฐานเราสักทีมันไม่ถูกสเปคไม่ถูกใจยังไม่ใช่สักทีดังนั้นก็มีเสน่ห์ก็ดีในแง่ที่โอเคอะเราก็รู้สึกว่ามีคนเข้ามานะแต่ว่าตัวคุณดูทรงแล้วคุณน่าจะยังไม่เลือกคบหาใครค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะสถานการณ์นะคะเริ่มต้นด้วยไพ่5ดาบนั่นคือไพ่ของการมีปัญหากันไม่ยอมกันเอาชนะคะคานกันปัญหาใหญ่โตเลยนะคะแต่ว่า ไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งใหญ่โตปัญหาใหญ่โตในที่นี้แปลว่าไม่เข้าอกเข้าใจกันเยอะนะคะแต่ว่าไม่ได้เชิงทะเลาะนะก็อาจจะมาคุมาคุกันไปแต่ตัวตนคุณเนี่ยมีความเด็ดเดี่ยวอะไรบางอย่างมีความ มุมานะหยิ่งทรนงอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าคราวนี้แหละฉันจะตัดให้ได้สักทีแล้วนะคะ แต่เขากลับมาง้อเพราะเขาดันได้ไพ่6ถ้วยนะคะ6ถ้วยคือยังคิดถึงคุณอยู่ยังเอื้ออาทรอยู่นะคะยังนึกถึงวันเก่าๆที่เคยดีต่อกันนะคะทำให้เขาก็จะกลับมาง้อกับคุณแหละแล้วขอเริ่มต้นใหม่6ถ้วยมาพร้อมกับเด็กถือไม้เท้านะคะมีการขอเริ่มต้นใหม่แล้วก็พอเขากลับมาง้อจากไอ้ไพ่ของความรู้สึกหยิ่งทรนงเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดก็กลายเป็นไพ่ Temperance นะคะตัวตนของคุณก็คือ Temperance คือการปรับตัวเข้าหากันการพยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยดังนั้นก็กลายเป็นว่าพอเขาง้อคุณก็ใจอ่อนอยู่ดีก็ยอมนะคะที่จะปรับตัวเข้าหาเขาใช้เวลามันก็คงจะยังไม่ได้ดีเป๊ะแต่เดือนนี้ดูว่าเขาทำตัวดีขึ้นเพราะว่ามันก็เห็นจุดที่คุณดูเหมือนจะเอาจริงเหมือนกันเขาก็หวั่นๆเหมือนกันนะคะจะทำตัวดีขึ้นแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์มันไม่นิ่งหรอกมันก็มีทั้งดีและเดี๋ยวมันก็อาจจะกลับไปเสียใหม่เอาเป็นว่าคุณอย่าไปมองไปข้างหน้าไกลๆมากนะคะเวลาดี enjoy ช่วงเวลาดีไว้ในช่วงปลายๆเดือนน่าจะดีเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยเข้ามาอยู่ในภพเรือนที่ดีแล้วนะคะกุมกันกับดาวพระศุกร์อีกดังนั้นเนี่ยช่วงปลายๆเดือนหน้าจะเข้าอกเข้าใจกันดีหลังจากที่เหินห่างกันไปในช่วงต้นเหมือนจะจบแต่ก็จบไม่สนิทก็วนกลับมานะคะแล้วก็ ใช้เวลาช่วงปลายเดือนที่มีคุณค่าตรงนี้ให้มีความสุขที่สุดนะคะแล้วก็พยายามทำความรักให้เข้มแข็งที่สุดนะเพราะว่ามันยังต้องเจอปัญหาที่จะเข้ามาอีกในอนาคตนะคะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วสถานการณ์มองดูว่าโอ้เขาได้ไพ่ The Fool นะได้ไพ่ของคนเหลวไหลเลยนะคะ The Fool นี่เหมือนทำตัวเป็นโสดเลยเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเขาอาจจะเหลวไหลไปหน่อยนะคะทำตัวเป็นโสดบ้างละบางทีก็ไปไหนมาไหนไม่บอกนะคะทำตัวเป็นอิสระไม่บอกไม่รายงานนะคะตรงจุดนี้มันทำให้คุณวุ่นวายกังวลใจแล้วก็รู้สึกเหมือนหมดใจนะคุณก็ได้ไพ่ Devil ได้ไพ่ของคนที่โอ้โหมันจุกจิกมากบางทีเขาก็ทำตัวของเขาอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วนะแต่ตอนเนี้ยเรามีความรู้สึกเยอะรู้สึกว่าแบบทำไมเขาอย่างนี้ล่ะทำไมเขาเป็นอย่างนี้ตลอดเลยทำไมเขาไม่เปลี่ยนสักทีแทนที่เราจะคิดว่าเขาก็เป็นอย่างนี้แหละเขาเป็นมาตั้งนานแล้วเปลี่ยนไม่ได้หรอกอ้าวกลับไปคิดว่าโอ้ยเป็นมาตั้งนานแล้วควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณคิดอย่างเงี้ยเยอะตามลักษณะที่ดวงดาวของคุณเขาเดินเข้าภพวินาศแล้วก็เจอไพ่ Devil ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเรื่องของการมาคุกันแต่ก็อย่างที่บอกมันไม่ได้มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตแต่อาจจะเป็นแบบหุนหันพลันแล่นคือไม่คุยไม่เคลียร์แต่ไปเลยตัวคุณอะคุณไม่คุยไม่เคลียร์แต่คุณไปเลยคุณไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยปิดประตูใส่หรือว่าแบบ เก็บข้าวของออกไปอยู่ที่อื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่แล้วเขาก็จะกลับมาง้อนะคะด้วยลักษณะไพ่ The World นะเขาจะกลับมาง้อนะคะแล้วก็เขาจะมาทำดีตามลักษณะของไพ่ ราชาถือไม้เท้าเขาจะทำตัวให้ดีขึ้นนะคะแล้วพอเขามาง้อเนี่ยด้วยลักษณะของความสัมพันธ์ The World กับราชาถือไม้เท้าแปลว่าคุณก็จะยอมเพราะหนึ่งคือคุณก็ยังเห็นความสำคัญของเขาหน้าที่รับผิดชอบที่เคยทำมาร่วมกันสมมติว่าแต่งงานกันแล้วเป็นครอบครัวกันแล้วมีลูกแล้วหรือเคยทำหรือมีธุรกิจที่ทำร่วมกันอย่างเงี้ยคุณก็ยังมองถึงตรงนั้นหรือบางคนอาจจะผ่อนบ้านผ่อนรถร่วมกันอยู่อย่างเงี้ยหน้าที่รับผิดชอบตรงนั้นเนี่ยมันค้ำอยู่ทำให้คุณยังเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดที่จะไปไม่ได้ ส่วนบางคนที่ไม่ได้มีอะไรผูกพันกันเลย ยังไม่ได้แต่งเป็นแค่แฟน ลูกก็ไม่มี ธุรกิจร่วมกันก็ไม่มี บ้านรถก็ไม่เคยซื้อร่วมกัน แต่ใจคุณนั่นแหละค่ะที่ผูกพันกันกับเขา เพราะฉะนั้นพอเขามาง้อคุณก็ใจอ่อนอยู่ดี มันก็เลยยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันยังตัดกันไม่ได้หรอกนะคะ มันยังผูกพันกันอยู่เยอะ แต่ว่าถ้าจะคาดหวังเขาว่าเขาจะเป็นอย่างที่หวัง เขาจะไม่เหลวไหลอีกแล้วเลย ต้องการคำมั่นสัญญาจากเขา เขาอาจจะให้นะ เพราะว่าในช่วงง้อ ขออะไรเขาก็จะพูดว่าเขาจะทำ แต่ทำจริงได้หรือเปล่า อันนี้คุณต้องดูกันไปยาวๆค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ